หมูอบถังเสือโด่ง พอดีพระอาจารย์โดเรมอนมาฉันข้าวที่นี่ เดี๋ยวให้พระอาจารย์รีวิวให้หน่อยครับ ระวังรถนะ รถไปเยอะ สวัสดีครับหลวงพี่
เอาเจริญพรทำอะไรเนี่ยโยม
ทำหมูอบถังมาให้หลวง
เดี๋ยว หมูอบถัง
หมูอบถังเสือโด่งครับ
หมูอบถังเสือโดง
ครับ
อันนี้เอามาถวายใช่ไหม
เอามาถวายด้วยครับรีวิวให้หน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยก่อนตอนเนี้ยหลวงพี่อะรีวิวไม่ได้ เขาห้ามรีวิวพระเขาห้าม
โอ้ครับ
และขายอะไร
ขายหมูอบถังเสือโด่งครับ
อ๋อหมูอบถังเสือโดงหลวงพี่ไม่สามารถรีวิวได้ไอ้หมูอบโอ่งป่ะ
ใช่ครับ หมูอบถังครับไม่ใช่หมูอบโอ่ง
เออ อ้าวหมูอบถังแล้วร้านมันอยู่ตรงไหน
อยู่เมืองกำแพงเพชรครับเลยแยกวัดเสด็จมาหนึ่งร้อยเมตรครับขวามือ
เออไอ้ร้านนู้นมันอ่ะ
ใช่ครับร้านนู้นแหละครับ
เออร้านนู้นเหรอมันไม่ได้เนี่ยพระเนี่ยเขาห้ามรีวิวเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วขายยังไง
โลละห้าร้อยครับครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
อันนี้ถวายใช่ไหม
ถวายครับ
แล้วไปขีดขีดเท่าไหร่
ขีดละห้าสิบบาทครับ
เออแค่นี้แหละเขาห้ามรีวิวเออไป
ครับ